แล้วก็ฝากท่านมหาด้วยว่าให้ไปด่าพวกนั้นหน่อย พวกเทศเลเทศเสียงนะท่านมหา พวกจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนทางโลกพวกมีโทรศัพท์โทรแก๊ปพวกขับรถเล่นนี่โลกวัชชะโลกติเตียนพวกที่กินลาบเลือดพวกที่ทำอะไรที่บอกว่า ไอ้ไม่สมควรแห่งสมณเพศ นั่นพวกที่ออกเครื่องรางของขลังขาย แล้วก็มีพวกที่ชนิดที่บอกว่าอะไรล่ะออกลิงออกลายเศษหาผู้สาวไปกราบพญานาคไปกราบฤาษีไปเครื่องเส้นบวงสรวงไปทำโน่นทำนี่ที่ไม่อยู่ในพระไตรปิฎกท่านมหาไปบอกพวกนั้นไปเรียนใหม่ที่ท่านมหาไม่ต้องมาเรียนไม่ต้องมาบอกผมเพราะว่าผมนี้ ไม่เคยจับจ่ายใช้สอยเงินทองถ้าจำเป็นต้องรับผมก็มีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับและไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้ใช้จ่าย ขุดดินดายาผมก็ไม่เคยตั้งแต่ก้าวแรกออกบรรพชา ของดิบผมก็ไม่เคย เพราะผมไม่กินดิบตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้วตั้งแต่ผมปฏิบัติธรรม นั่นแหละพวกลาบลุ่มลาบเลือดพวกอะไรนี้ผมจะอีกจะเอียนผมว่าเป็นพวกปอบพวกเป็ดพวกผี เห็นพระกินลาบเลือดท่านก็ไปบอกเขาที่ไปเรียนใหม่ที่บอกเขาให้ไปเรียนใหม่ที่นั่นพระเทศเหล่เทศเสียงพวกนั้นพระทำเครื่องรางของขลังนั่นท่านก็ไปซัดเขาที่ท่านมหาไม่ต้องมาซัดผมหรอกไปซัดพระพวกนั้นที่ให้เขาหยุดทำชั่วในพุทธศาสนาจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนี้บอกเขาที่เวลาที่จะสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิสร้างวิหารนั่นที่มีอุบาสกอุบาสิกาสร้างให้ไม่ต้องไปทำเครื่องเซ่นบวงสรวงประกาศบนบานศาลกล่าวให้เทวดาทราบหรอกมีคณะสงฆ์เนี่ยนะแสดงที่ก็จบแล้วไม่ใช่เดี๋ยวท่านมหาหรือจะยังไงกราบขอมาท่านมหาด้วยนะผมเรียนน้อยหน่อย นั่นนะผมอยากเห็นท่านมหานี่ออกมารวมตัวกันปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันไง และก็แสดงให้อุบาสกอุบาสิกาเขาเห็นด้วยว่าเราบริสุทธิ์นี่ศีลวิสุทธิไงท่านมหานั่นสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิให้พร้อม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 หมดนะท่านมหาผมอยากเห็นอย่างนั้นไงก็ผมเห็นก็นี่ก็เต็มทั่วโลกทั่วสงสารไม่เห็นว่าใครไปด่าเขาอ่ะ นั่นเห็นเครื่องรางของขลังรุ่นนั้นรุ่นนี้ออกก็เห็นว่าท่านมหาหลายรูปไปกราบเขาอยู่นั่นแหละแล้วจะให้ผมพูดยังไงล่ะท่านมหา นั่น ก็เห็นมีโทรศัพท์เนบหูอยู่ก็ยังเห็นพระมหาหลายรูปไปกราบท่านอยู่นั่น จะให้ผมว่ายังไงล่ะท่านมหา จะให้ผมลงใจได้ยังไงท่านมหา ผมก็จะถามท่านมหาเลยนี่เป็นความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น นี่ผมไม่ได้ว่าท่านมหานะผมกราบขอมาท่านมหาด้วยนะนี่บางสิ่งบางอย่างนี่การเป็นตัวอย่างที่ดีเลิศประเสริฐที่สุดนะท่านมหา อย่าเชื่อโดยอ้างตำราในกาลามสูตร การเทศมีเจตนาเพื่ออะไร อย่าว่าผมนี่ยกตนข่มท่านผมจะยกตนอะไรผมไม่ได้เรียนอะไรอ่ะ ผมว่าตามความเป็นจริงที่ผมได้ปฏิบัติมาอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ขอท่านมหาเข้าใจนะนี่วันนี้ก็พูดให้ฟังว่าท่านมหามาคอมเมนต์มาด่าหลายมหา ลุมผมว่าให้ผมไปเรียนใหม่ผมกราบขอขมาท่านมหาด้วยนะผมก็จะตายแล้วเนี่ยก็ท่านมหาเรียนให้เก่งแล้วก็ออกมาช่วยกันดีกว่าผมจะไปกราบขอให้ท่านมหาเข้าใจนะแสดงให้เห็นด้วยว่าเนี่ยของแท้นี่ออกมาแล้ว เนี่ย เงินทองนี่การใช้จ่ายต้องอยู่ในตามธรรมในธรรมในวินัยเรื่องเครื่องรางของขลังอย่าไปทำนะพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติพระพุทธเจ้าไม่พาทำ นั่น ก็ซัดเขาที่ เรื่องที่ไปขับรถเล่นเรื่องที่มีโทรศัพท์โทรแก๊ปเรื่องที่บอกว่ากินข้าวทุกเวลาเมื่ออาพาธนั้นพระพุทธเจ้าได้อนุญาตพวกเธอ อย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมจึงไม่ดูพระพุทธเจ้าล่ะท่านมหา เวลาอาพาธพระพุทธองค์เนี่ยพุทธเจ้าเราเนี่ยพระองค์ฉันสามเวลาหรือไม่ ดูที่ อาพาธเนี่ย ไม่ไหวแทบเดินแทบไม่ไหวเดินไปพักไปเป็นจุดเป็นจุดก็ไม่เห็นว่าพระพุทธองค์นี้ให้คณะสงฆ์หามพระองค์ไปเลย ท่านมหาพิจารณาดูที่เราก็ยังนี่ไม่ไหวแล้วยังให้ลูกศิษย์ลูกหาหามอยู่นะในสมัยก่อนทุกวันนี้ขึ้นรถเลยนั่นเห็นไหมล่ะแต่พวกเรานี่ปีนเกลียวไหมล่ะท่านมหา ถ้าจะบอกเอาตามความเป็นจริงที่ท่านมหาด่าผมนะนี่ผมพูดให้ฟังตรงนะกราบขอขมาท่านมหาด้วยนะเนี่ยผมเป็นพระแก่ใกล้จะตายแล้วนะอยู่กับลูกกับหลานไปอยากเห็นพระหนุ่มๆเหมือนท่านมหา ออกมาปกป้องหลักธรรมหลักวินัย นี่ เอาธรรมเอาวินัยไปก่อนเถอะท่านมหา ตัวนี้แหละตัวที่จะเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นหัวใจของพุทธศาสนาท่านมหาก็ศึกษานี่พุทธเจ้าตรัสนี่นั่นเดี๋ยวจะบอกว่าผมเอาอันนี้ผมจะไล่ผมไปเรียนใหม่อีกพระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยท่านมหาก็ไปศึกษาดูเอาที่ เดี๋ยวจะบอกว่าผมเพี้ยนอีกนั่นน่ะถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ เห็นไหมล่ะ เมื่อพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานก็ไม่ได้บอกว่าเครื่องรางของขลังแทนตัวพระองค์นี่ ก็มีหลักธรรมหลักวินัยเท่านั้นเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เหรือท่านมหาเราต้องแยกแยะที่ถ้าจะเอาหลักพระธรรมหลักพระธรรมคำสอน ยกพระสูตรตัวนี้ อ้าวพระสูตรตัวนี้นี่ ในบางสิ่งบางอย่างนี่ ก็มันไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้านี่ท่านมหา ก็เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ที่บอกว่านี่ เทวดามาดีดสีปีเป่า สอนพระพุทธเจ้าให้ตรัสรู้เป็นโพธิญาณเทวดามาแปลงร่างเป็นเทวทูตทั้งสี่ มี นี่คนแก่นี่มีคนเจ็บนี่มีคนตายนี่มีสมณะนี่ อันนี้ พูดถึงพระสูตรนี่ นั้นเวลาที่เราจะไปเชื่ออย่างนั้นนี่เราจะไม่ได้ประมาทพระพุทธเจ้าหรือท่านมหาผมจะถาม นี่แหละเรื่องของเรื่องมันถ้าเราไปเชื่ออย่างนั้น มันเหมือนประมาทบิดาของตัวเองนะท่านมหา ผมก็เลยไม่ลงอ่ะ ใครจะว่ายังไงก็ตามท่านมหาจะด่าผมยังไงก็ตามให้ผมไปเรียนใหม่ก็ตามผมเรียนแล้วตัวนี้น่ะผมไม่ลงเฉยๆท่านมหา ผมกราบขอขมาท่านมหาด้วยกราบแทบเท้าด้วยนะกราบขอขมาด้วยนั่นแหละโอ้ก็สาธุนะที่ฟังธรรมฟังให้จบกันด้วยท่านมหาผมอยากเห็นท่านมหาที่เรียนมากทุกรูปมารวมตัวกันแล้วเป็นตัวอย่าง ให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพระพุทธศาสนา ไม่อยากเห็นท่านมหาไปจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองไม่อยากเห็นท่านมหาใช้โทรศัพท์ ไม่อยากเห็นท่านมหาขุดดินดาหญ้า ไม่อยากเห็นท่านมหานั้นไปทำเครื่องรางของขลังขาย ไม่อยากเห็นท่านมหานั้นไปกราบฤาษีไปกราบพญานาค ผมไม่ได้มาท่านมหานะ ก็ดังที่เห็นนั่นนะที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้นั่น ไม่ใช่ว่ารูปเดียวนะที่พูดเรื่องนี้นะ ผมก็เลยหาวิธีการเนี่ยเพื่อออกมาเพื่อขวางมหาเร็วๆซ้ำๆกลุ่มนี้ท่านมหาเข้าใจไหม นั่นน่ะผมไม่ได้ไปมาดจับจ้วงท่านมหาผู้ที่มีความเคารพในหลักพระวินัยในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ นั่นน่ะผมเห็นเหตุนี้หลายต่อหลายมหาที่มากราบผมและถามผมว่าบุญบาปมีจริงหรือไม่ในพระไตรปิฎกใครเขียนนี่ผมก็เลยกระเทือนใจผมท่านมหาเข้าใจหรือไม่ ขอให้ท่านมหาเข้าใจด้วยผมกราบแทบเท้าท่านมหาทุกรูปเลยนะผมพูดให้ฟังตรงนะ นั่นแหละถ้ามีท่านมหาออกมาโดดเด่นเอาหลักพระวินัยมาเป๊ะๆและแสดงให้คนเห็นด้วยผมหมอบเลยนะท่านมหา ผมต้องการเห็นการทำสังคายนาใหม่ด้วยผมยอมรับทั้งหมดนั่นแหละ ผมไม่มีทิฏฐิกับใครนะท่านมหาขอให้ท่านมหาเข้าใจด้วยนะด่าผมก็สาธุด่าไปเลยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะท่านมหาผมยอมรับทั้งหมดนั่นแหละ เพราะผมก็อยากจะเห็นว่า นี่ พระมหาที่เลือกที่ประเสริฐมีสักกี่รูปพระมหาที่ทำลายศาสนามีสักกี่รูปผมอยากเห็นนะท่านมหานี่ไปด่าพวกนั้นเลยนะท่านมหาพวกที่ใช้เงินใช้ทองนั่นพวกที่ใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปนั่นพวกที่ขุดดินดาหญ้านั่นเฮ้ยแล้วพวกที่ทำเครื่องรางของขลังขายนั่นพวกที่เทศเหล่เทศเสียงกับท่านมหานั่นก็มหาหลายรูปนะเทศเหล่เทศเสียงอยู่นั่นน่ะผมเห็นอยู่นั่นน่ะนี่ท่านมหาก็คงเข้าใจนะ นี่ผมขอกราบขมากราบขอขมาท่านมหาด้วยนะ ผมเรียนน้อย แต่ผมก็ปฏิบัติตามที่ผมรู้เรียนมาน้อยนิด เพื่อเป็นกำลังให้กับพุทธศาสนาเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะท่านมหา ขอให้ท่านมหาเข้าใจนะ นี่ กำลังหนึ่งนี่กำลังหนึ่งนี่กำลังหนึ่งกำลังผมเท่ากับมดตัวเล็กๆเพราะผมไม่ได้เรียน กำลังท่านมหาเท่ากับช้างดูที่ มหานี่เป็นช้างหลายตัวนี่เมื่อรวมกันที่พละกำลังของช้างจะขนาดไหนผมเป็นมดตัวเล็กๆขออาศัยในหางท่านในขนท่านให้ท่านพาไปเข้าใจไหมท่านมหากล่าวขอขมาด้วยนะท่านมหาผมตรงหน่อยนะ